ที่นี่ เรามี อาจารย์ผู้สอนที่มากด้วยศักยภาพหลากหลายความสามารถที่จัดการเรียนการสอนและพร้อมพัฒนานักศึกษาอย่างเต็มกำลังทั้ง สี่ ศูนย์พื้นที่ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรี ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตรา ศูนย์นนทบุรี และศูนย์สุพรรณบุรี ที่นี่ เรามี การเรียนการสอนที่ตอบโจทย์และรองรับทุกสายอาชีพ ด้านบริหารธุรกิจ สอดรับกับโลกยุคปัจจุบัน และเท่าทันอนาคต มีนักศึกษารวมทั้งสิ้นกว่า สี่พันสามร้อย คน ครอบคลุม สาขาวิชาการจัดการ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาระบบสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาการเงินและเศรษฐศาสตร์ตั้งแต่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาโท และระดับปริญญาเอก ที่นี่ เรามี ความพร้อมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างประสบการณ์ให้แก่นักศึกษาตลอดจนจบการศึกษาเพื่อผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติและสร้างความเป็นผู้ประกอบการที่มีความรู้ทางวิชาการ มีทักษะและสมรรถนะทางวิชาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ โดยเน้นการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน ร่วมกับสถานประกอบการ โดยมีพันธมิตร ภาคีเครือข่ายชั้นนำระดับประเทศและระดับโลก ที่นี่นักศึกษามีความสุข เพราะนอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียน และการสร้างประสบการณ์นั้น เราดูแลสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ชีวิตของนักศึกษา ทั้งการคมนาคม สิ่งแวดล้อม ห้องสันทนาการ ร้านค้าต่างๆ และมิตรภาพแห่งคำว่าเพื่อน เพื่อส่งเสริมและเป็นแรงผลักดันให้นักศึกษาทุกคนมีความสุขที่อยู่กับเรา ที่นี่ เราคือคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ผู้นำนวัตกรรมการศึกษาด้านบริหารธุรกิจยุคดิจิทัล เพราะ บี เอ แอนด์ ไอ ที เรา มี ครบ